อายุ สามสิบห้า ลืมง่ายมากเลย <laughs> คุณนี่ถ้าจะเครียดง่ายกับนอนน้อยนะครับเนี่ย ว่าแต่ สามสิบห้า เหรอ คุณไม่ได้อายุเยอะขนาดนั้นนะ มันไม่น่าจะเกี่ยวพันกับอายุแล้วแหละครับเนี่ย สิ่งที่คุณต้องใส่ใจตอนนี้มีราวๆสามอย่างครับ เพราะอายุไม่น่าเกี่ยวแล้วแหละ <laughs> สามสิบห้ายังเด็กเกิน ข้อหนึ่งคือนอนหลับให้เพียงพอครับ แบบมีคุณภาพด้วย <laughs> และนอนให้ได้ เจ็ดถึงแปด ชั่วโมง ทุกวัน <laughs> วงเล็บไว้เลยว่าทุกวัน เจ็ดถึงแปด ชั่วโมงครับ ข้อสองคือออกกำลังกายสม่ำเสมอครับ <laughs> ถ้าคุณเป็นคนที่ไม่ชอบออกกำลังกายเนี่ย คุณต้องเริ่มออกกำลังกายแล้วแหละครับ เพราะมันสามารถช่วยกระตุ้นการไหลเวียนเลือดไปยังสมองได้ ทำให้สมองเราเนี่ยได้รับออกซิเจนและสารอาหารมากขึ้น มันจะช่วยให้สมองและความจำกลับมาทำงานได้ดีขึ้นครับ และข้อสาม อย่าเครียดครับ <laughs> ความเครียดนี่มันศัตรูตัวฉกาจเลยครับ เพราะยิ่งคุณเครียดนะ ความจำจะยิ่งสั้นลง ให้คุณลองฝึกหายใจเข้าออกยาวๆบ่อยๆครับ มันจะช่วยลดความเครียดลงได้ ถ้าคุณเครียดนะ คุณต้องรีบหาทางทำอะไรที่มันหายเครียดทันทีเลย เพราะไม่งั้นมันส่งผลเสียอีกหลายอย่างเลยแหละครับ และข้อสี่แถมให้คือดื่มน้ำเปล่าเยอะๆครับ เพราะสมองเรานั้นประกอบด้วยน้ำกว่า เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าสมองมีน้ำน้อย มันก็ทำงานได้ช้าลงเช่นเดียวกัน และสุดท้ายเราก็จะเกิดอาการขี้ลืมตามมาครับ